สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เพื่อนๆครับวันนี้มาอยู่กับผมครับจิ้นลายแนว มาดูรถใหม่ของเจ้า เสียคริสครับ หรือว่า เสียซุนนั่นเองครับ หรือว่ามีอีก เสียก๊อฟครับ นี่ คันนี้ออกใหม่แกะกล่องครับสดๆซิงๆครับผม ซึ่งตอนอามานี่รถเทเลอร์ครับ โอ้มีการกวาดล้อแป๊บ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 ยกล้อก่อนนะ เย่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  เผายางก่อนครับ เพื่อจะได้เกิดความคล่องแคล่วครับ รถดินมันจะติดมันจะหนึบโอ้ มีระบบเซ็นเซอร์ดักแฟบด้วยนะ อย่า มีอาจารย์ อันนี้ลูกพี่ใหญ่จัดเองเลยส.กงสุนจัดเองครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ บรรยากาศร้อนๆเลยนะครับ เรามาดูเจ้าคันใหม่ของเจ้าเซคริส โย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  ว่าอะไรใจสีทลอกเลย มาดูครับ คันนี้นี่12 ล้อมาส่งถึงที่นะครับ ส่งถึงสำนักเลยนะครับ จากดั้มซิ่งดินระเบิด ล้อไม่เบาครับ โมดิฟายมาส่งถึงที่นะครับ โดยใส่เทเลอร์มาครับ จากทีมงาน ดั้มซิ่งอีสานใต้ครับนู่นไกลมาก ซึ่งอยู่ที่ไหนผมก็ยังไม่แน่ชัด เพราะ ยังไม่ได้ติดตามเท่าไหร่ครับผม แต่รู้ว่าคันนี้เอามาจากนั้นครับ ทำสีชมพูครับผมหวานแหวว แบบโลเลยครับ โลด้วยสวยด้วย ภายในก็ เนียนสวยดีครับผม VIP 6 ล้อ VIP เลยครับ ระดับแนวหน้าเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับจากจิ้นลายแนวครับผม ซึ่งยังไม่ดังครับผม ตอนนี้จะ เริ่มมา ถ่ายดูครับ เพื่อจะดังกับเขานะ ลองเซิร์ชดูก่อน ก็ประมาณนี้ครับผม โอ้แมคโครก็ใหม่หกล้อก็ใหม่ แม็กซี่จวดได้ครับรถคันใหม่ ยังงึกงักงัก มันเป็นคืออึกอัก ยังตื่นเต้นนะครับผม ไม่เหมือนในเจ้าฮีโน่500นี่โอ้ย ครับฟึบฟับฟึบฟับ ไปแล้วครับ มาดูกำลังตื่นเต้น โอ้ แม็กซี่จวด โอ้ ยังหอมกลิ่นสีใหม่อยู่เลยครับ ไปแล้วครับ เอาคันไหนจะมาก่อนมานี่ นี่มาดูเจ้า 130
ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับผม
สีเหลืองครับ อะไรเฮ้ย
บ้านมาที่มั้ง จะเกี้ย บ้านที่ไปที่แม่หมู อัดแต่
เมื่อโมบิลอย่างนี้แต่ก็ ต้องวิลโมพรืด อันนี้อะไรบอลอายุ
สี่
อะไร
ได้ไฟ
ฮะ
ได้ไฟ
เด็กไฟ
เอามือถือชุนก็เลยจ้ะ
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม